สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม BK1 นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับ ลง add-on ปรสิตสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์นะครับ ที่ผมเคยลงรีวิวไป add-on นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์แบบเอ่อยังลงไม่ได้กันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนลงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากทุกคนนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับใครที่มีแบบมีเพื่อนแล้วอยากแบบอยากให้เพื่อนแบบลงเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมีแอปนี้นะครับผม ZArchiver นะครับ แล้วก็ Minecraft นะครับผมเวอร์ชันตัวเต็มล่าสุดนะครับ ถามว่ามันต้องเป็นเวอร์ชันอะไรถึงจะเล่นได้นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสองศูนย์ ขึ้นไปนะครับ จะสามารถเล่น add-on ตัวนี้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้าให้ดูในการก่อนดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยผมเวอร์ชันอะไรนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะครับว่ามันลงได้หรือเปล่านะครับผม โอเค อย่างแรกเลยนะครับ เข้าไปที่แอปแอปนี้นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ Download ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าคุณผู้ชม Download มาแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่ไฟล์ Download ตรงนี้นะครับ กดคลิกที่ Download ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผม ซึ่งวิธีการ Download add-on ตัวเนี้ย ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ โอเค พอเราได้ไฟล์มาแบบนี้แล้วนะครับ มันจะเป็นไฟล์จุด mcpack นะครับ จุด mcpack คืออะไร จุด mcpack ก็คือเราสามารถลงได้เลยโดยไม่ต้องทำอะไรทั้งสักสักอย่างเลยนะครับ โอเค เรากดเลยนะครับปึ๊บ อ่ะ กดลูกศรตัวนี้นะครับปึ๊บ เปิดด้วย Minecraft นะครับผม เปิดด้วย Minecraft นะครับ จะจะคลิกเสมอก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดหรือเปล่านะครับ อันนี้คือผมเพิ่งอัปเดตแบบ Minecraft ในมือถือแบบเมื่อกี้เลยนะ คือจะมาทดสอบให้ดูว่ามันติดหรือเปล่าไงนะครับ อ่า import นะครับ เรียบร้อยเห็นปะติด โอเคนะครับ กลับมาในแอปอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาลงให้ครบเลยนะครับ ทั้งสามไฟล์นะครับ โอเค ไปครับลุย เสมอนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ มาครับ ไฟล์สุดท้ายนะครับ Resource Pack นะครับผม อันนี้ อันนี้คือสำคัญเลย คือมันจะมีสิ่งสำคัญอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ Behavior Pack กับ Resource Pack อันเนี้ยคือสองอย่างเนี่ยสำคัญที่สุดในการลง Add-on นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เอ็ม ซี ดี Add L <laughs> ลิ้นพันแหละ เอ็ม ซี ดี Add-on นะครับ เอ็ม ซี ดี Add-on เนี่ยคือมันจะมีแค่ไฟล์เดียวนะครับ คือมันลงได้เลยโดยไม่ต้องแบบลงอ่า Resource Pack หรือ Behavior Pack หรือไฟล์อื่นๆเนี่ยนะครับ คือ เอ็ม ซี Add-on คือสามารถลงได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ สามไฟล์ติดหมดนะครับ ขอย้ำติดหมดนะครับ ไม่มีอันไหนที่ fail เลยนะครับ ถ้าลงตามผมนะครับ คุณก็จะได้เล่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา เดี๋ยวเราจะไปสร้างให้ดูนะครับ ว่ามันจะติดอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ ไป เดี๋ยวผมจะสร้างโชว์เลยแล้วกันนะครับ โอเค ไปครับ โอเคนะครับ เราเกิดแล้วนะครับผมทำไมผมเกิด เกิดตอนคืนเฉยเลย โอ้ my god โอเคนี่นี่เห็นปะนี่นี่ติดแล้วติดแล้วนี่ใครว่าไม่ติด ผมจะเถียงให้เลยเห็นปะนี่นี่กระตุกนิดนึง นี่ครับ อันนี้คือไก่ติดเชื้อนะ โอเค ถ้ายังไม่เห็นกันเดี๋ยวผมต้องปรับเป็นตอนเช้านะครับ อาจจะมืดไปนิดนึง อ่ะ ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้คือไก่ติดเชื้อ เฮ้ย ไก่แม่งโหดจัด <laughs> ไก่แม่งแบบไล่ไล่ไล่ฆ่า creeper นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูของนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับ นี่คือของที่ติดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านบนนะครับ เรามาดูไข่กันดีกว่านะครับ อ่า เราจะเอาเป็น เอาเป็นปรสิต ปรสิต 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 อันไหนวะ อันนี้นี่นี่ปรสิต อันนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะเป็น อ่ะ ตัวนี้มา โอเค นะครับ เดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับ นี่ นะครับ ติด เนี่ย ติดปกตินะ ใครบอกไม่ติด ทำไมกัน โอเคไอ้ เมื่อกี้มันเจอหมู มันเจอหมู เดี๋ยวผมจะวางปรสิตไป เฮ้ย หมูหนี หมูหนี <laughs> เรียบร้อยครับ นี่ครับ กลายเป็นหมูติดปรสิตแล้ว เห็นป่ะ นี่ครับ ก็ติดทุกอย่างเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้คือ อันนี้ผม อันนี้ผมวาง นี่ครับ ก็ติดนะครับผมทุกคน นี่ นะครับผม ก็เวอร์ชันล่าสุดนะครับ สามารถเล่นได้เหมือนกันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองศูนย์ ขึ้นไปสามารถเล่น add-on ตัวนี้ได้นะครับผม ก็ลองไปดูกันนะครับผม ถ้าใครไม่ทันเนี่ย ก็พยายามย้อนคลิปดูนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยว มาเจอกันใหม่ละกันนะครับผม วันนี้ผมก็มาสอนลงประมาณนี้เนาะ ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมทุกคน บ๊ายบาย